สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
มาพบกันอีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
นะครับ
ไม่รู้จะพบกันอีกสักกี่ครั้ง
ครับสำหรับเราสองคนนะฮะ
ครับผม
สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
อ่ะ AppAccThai.com ฮะถ้า search ตามเว็บไซต์เจอแน่นอน
นะครับ ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
วันนี้ก็มีลำโพง พูดง่ายๆลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุด
ล่าสุดเลยเพิ่งล่ามาได้
ครับ ใช่นะฮะเป็นลำโพงที่เชื่อมต่อไร้สายผ่านสัญญาณบลูทูธ
ฮะ ใช่ครับ
นะครับแต่เป็นลำโพงแบบ
แต่ว่า แบบนี้แบบ 2.0 สโล
ครับเป็น
ซ้ายขวาฮะ
ถูกต้องลำโพงคู่
แยกตัว ฮะ
นะฮะ
แยกแบบมิติเสียงซ้ายขวาที่หลายคนถามหาอาจจะ
ใช่
ลงล็อกกับตัวนี้ก็ได้พี่ช้างนะครับ
เป็นฉายาที่ผมตั้งให้คือลำโพงคู่ตู้ไม้แท้
ฮะ
นะฮะ
พอตู้มันทำมาจากไม้ฮะ
ใช่ถูกต้องนะครับ
ไม่ใช่พลาสติกนะฮะตู้นี้ตู้ไม้ไม้แท้ๆเลย
นะครับ นะครับ นะฮะยี่ห้อก็คือ
นะครับ
Edifier นะครับ
ฮะ Edifier
Edifier นะครับรุ่น
Edifier ฮะ
R1700BT นั่นเอง
ครับผม R1700BT ฮะ
นะครับ
BT ก็ย่อแน่นอนนะ
อ่ะ
Bluetooth
ใช่ครับอันนี้มีอะไรบ้างพีเตอร์ลองฝอยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับฟังก์ชันเขาหน่อยฮะ
นะครับ ฟังก์ชันเขาหน่อยฮะตัวนี้คือที่จุดเด่นเลยฮะจุดเด่นลักษณะตัวตู้ที่ออกแบบมาพี่ช้างนะครับก็คือออกแบบมาเรียกว่าเป็นอาจจะคุ้นเคยกับลำโพงบ้าน
อ่า
นะฮะแต่ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างลำโพงบ้านกับเทคโนโลยีบลูทูธสมัยใหม่
อืม
นะครับการเชื่อมต่อจะ ไม่ต้องใส่แผ่นไม่ต้องอะไรแล้ว
ฮะ
ฮะเปิดสมาร์ทโฟนมา connect ฟังได้เลย
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะ
ก็จุดเด่นก็คือตรงนี้เลยซ้ายขวาแล้วก็ที่สำคัญนะพี่ช้าง
ครับ
มาตรงนี้ฮะเขาจะมีตัว control เหมือนมีตัว
อ่า
preamp ในตัวนะครับเป็น volume แล้วก็เสียงทุ้มเสียงแหลมปรับได้เป็น
อืม
linear
นะ
ฮะอยากได้มากได้น้อยปรับได้เลยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวฮะพี่ช้าง
อ่า ใช่
ชอบเผ็ดก็ใส่พริกฮะ
ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา
ครับผม
ฮะ
ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาว
อ่า
น้ำส้มอะไรเงี้ยนะฮะ
ชอบขมก็ใส่ดี
ฮะ
มีไหมก๋วยเตี๋ยวใส่ดี
ใจดี เลยฮะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่ช้าง
<laughs> มันลาบเนื้อป่ะ
ไปโน่น ฮะซกเล็กเลยฮะ
นะฮะครับผม
ครับอ่ะไปโน่นนะ
นะครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้พี่ช้าง
ฮะ
Input มันฮะมี Bluetooth
มีอะไรบ้าง เออ
PC
ครับ
ฮะก็คือแบบ RCA แล้วก็มีแบบ ช่อง RCA ขาวแดงเข้าให้ถึง2ชุด
เออ
เราสามารถเชื่อมต่อผ่าน ทีวีก็ได้เครื่องเล่นที่บ้านก็ได้
เออ
นะครับเนี่ยการใช้ทุกว่าหลากหลายเลย
พูดง่ายๆต่อคอมพิวเตอร์ในบ้านก็ได้โน้ตบุ๊กทีวี
นะครับ
LED ได้หมดเลยครับผม
ใช่ครับ ใช่ฮะ ทีนี้ฮะมาเจาะฟังก์ชันลึกๆของเขาดีกว่าพี่ช้าง
ครับ
ก็มาดูกันเลย
ครับ
คือดูตัวจริงไปเป็นตอนๆไปเลย
อ่ะดูตัวจริงเลยนะฮะ
ฮะทีนี้ผมแกะไปแล้วแหละแต่ผมใส่มาแล้วก็แกะอีก
ครับ โอเคพีเตอร์ยกออกมาเลยว่า
ฮะ แกะแล้วแกะอีกฮะ
แงะออกมาเลยมันมีอะไรบ้างที่เอามาให้นะฮะ
ครับ มีรังไข่ฮะ
โอเครังไข่นะครับ
รังไข่ฮะแต่นี้เป็นรังลำโพงนะไม่ใช่รังไข่
นะฮะ นะฮะ
ถ้ารังไข่มันจะฟักเป็นตัวฮะ
ใช่นะครับ
อันนี้รังลำโพง
โอเค
ฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่ะยกออกมานี่เป็นตัว demo นะฮะที่เรา
ครับผม
เพิ่งได้มานะครับ
ครับ
จากผู้อุปการะคุณนะฮะ
ผู้มีพี่ใจดีมีอุปการคุณฮะ
ใช่ นะครับ
อันนี้ตัวแม่มันฮะ
นี่ฮะออกมาแล้วฮะ
แป๊บหนึ่งนะผมขนออกมาให้หมดดีกว่าพี่ช้างสักครู่
นะครับผมนี่ฮะจะเห็นนะครับว่านี่ฮะเป็นตู้ไม้นะครับนี่ฮะลายสวยเชียวนะฮะ
ฮะ ลายพลอยลายสวยนะ
ลายพลอยนะฮะครับผม <laughs> ลายพลอยนี่เอ๊ะยังไงฮะ
อ่ะ อันนี้
นี่นะครับ
ซ้ายขวานะครับนี่ครับนี่มา accessory เขาให้มานะครับ
ครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวอธิบายผมหยิบออกมาแล้วกันฮะ
ครับ
อันนี้กล่องหมดความหมายนะ
นะฮะโอเค
ฮะ โยนหนีเลยนะ
ครับผม อันนี้เป็นลำโพงขนาด66 วัตต์นะครับ
ครับเดี๋ยวอธิบายกันเลย
ครับ
นะครับก็ ที่เปิดออกมาครับพี่ช้าง
ฮะ
ที่สังเกตเห็นเลยนะครับตัวนี้มีที่ให้มามีอะไรบ้างเอ่ยมีคู่มือ
คู่มือฮะ
ครับผม R เป็น1700 BT
ครับผม
นะครับนี่ผมก็ดูแล้วนะฮะการใช้งานง่ายฮะมีรูป
ไม่ยากครับง่ายแล้วฮะ
ก็คือมีรูปบอกว่ามีอะไรมาบ้างในกล่องนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆฮะ
ครับ
ก็ง่ายๆเลย นะครับก็เปิดไปเปิดมาก็จะรู้ว่าไม่มีภาษาไทยนะฮะ
มาผ่านเลยพี่เตอร์คู่มือไม่ต้องแล้วเอาอุปกรณ์ของจริงเลย
ทันฮะ ครับ ครับผมมาฮะมีรีโมทพี่ช้าง
นี่ฮะลืมบอกไปว่านี่คือมีรีโมทนะครับสำหรับ
ใช่
ควบคุมในเรื่องของอะไร volume
volume ปิดเปิด
ครับผม
มีปุ่มนมด้วยพี่ช้าง
mute
mute ฮะ
นะครับนะฮะขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มนมนะฮะ
ขาดไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนบ้องหัวเรียกไม่หันเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะถ้าเขาเรียกปุ๊บกด
ใช่ นะฮะ
mute เลยฮะ
ครับผมถูกต้อง
เรียกปุ๊บกดนมเลย
กดนมเลยนะฮะนมใครฮะ
ฮะ ใช่ฮะนมรีโมทฮะ
อ๋อนึกว่านมมี <laughs> นะฮะ
ครับ
โอเค
ก็บวกลบแล้วก็เลือก input นะครับ
ครับผมนะฮะ
ฮะแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
นี่คือ
จุดสังเกตนะ
เนี่ยฮะสาย
สายเชื่อมต่อระหว่างซ้ายกับขวาพี่ช้าง
ครับผมอันไหนซ้ายไหนขวาเนี่ย
ตัวนี้คือเสียบได้ทั้งสองฝั่งฝั่งไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าสังเกตคือจะมี
อ๋อครับผม
สี่ขั้วฮะเดี๋ยวอธิบายนะครับคือลำโพงตัวนี้นะครับ
นะฮะ
ตัวนี้ทั้งสองตัวนี้นะครับ
ครับผมเนี่ยฮะ ครับผม
ฮะผมอธิบายด้านหน้าแล้วกันถอดหน้ากากได้นะครับ
ถอดหน้ากากได้เนี่ยฮะนี่รายละเอียดนะครับ
ครับ รายละเอียดครับตัวนี้ก็คือจะเป็น tweeter silk dome ขนาด2 เซนนะฮะ19 มิลนะครับแล้วก็วูฟเฟอร์ฮะตัววูฟเฟอร์ตัวนี้ก็คือขนาด
ครับ ครับ 19 มิลนะครับ ฮะ 4 นิ้ว
4 นิ้วนะฮะแล้วก็เป็น
ครับผม
bass reflex ท่อเบส port แบบจูนท่อเบสอย่างสวยงามฮะมันทำโค้งงอด้านในเลยนะฮะด้านนอกก็
เนี่ยฮะ
แบบ ให้เสียงมันไม่เกิดการ reflect นะครับแล้วก็ตีปุ่มไอช่องรับสัญญาณรีโมท
ครับผม ครับผมนะฮะ
นะครับเราบลูทูธตรงนี้นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งแกะมาเลย
ด้านหลังพี่ช้าง
อ่ะเอาด้านหลังก่อนนะฮะด้านข้าง
ด้านข้าง ฮะ ด้านข้างก็จะมี volume นะฮะแล้วก็มีเสียงทุ้มเสียงแหลมปรับได้นะฮะเป็นแบบลำ
นะฮะ
volume นี้ตัว knob นี้เป็นแบบมี center tap
ฮะ
ก็คือมีปุ่ม center ให้ จะรู้สึกว่าหมุนมานี่คือตรงกลางแล้วเป็นแฟลตเราจะฟังแบบแฟลตนะฮะหมุนมาปุ๊บจะบวกหรือจะลบได้
ที่ นะฮะ ครับ
นะครับก็คือแบบมี center tap นะฮะอันนี้เป็น volume นี่คือ
ฮะ
unlimit นะหมุนได้ตลอดคือเสียงมันจะเพิ่มขึ้นตามที่เราหมุนก็ฟังเอาแล้วกันฮะไม่มีตัวบอกฮะ
ใช่ครับ
แค่เพิ่มกับลดแค่นั้นเอง
นะฮะ
ส่วนตัวไฟตัวนี้ indicator ตัวนี้นะฮะถ้าเปิดมาคือจะเป็นสีเขียวถ้าเชื่อมต่อบลูทูธจะเป็นสีน้ำเงิน
โอเคนะฮะ
คือเปิดมันจะ default mode อยู่ที่บลูทูธ
บลูทูธเลยครับผมนะฮะ
นะครับ ฮะ แล้วด้านหลังพี่ช้าง
ครับ
ด้านหลังฮะตัวนี้ก็ power cord ฮะติดมากับตัว
ติดมาโอเค
ลำโพงเลย นะครับ
ดีฮะวันนี้ไม่หาย
ไม่หายฮะ
ครับผม
ครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ
นะฮะ
เป็นแบบประหยัดไฟแน่นอนเลยตัวนี้
ด้านหลัง ครับผมนะฮะ
นะครับ แล้วก็มี PC input ขาวแดงเหมือนกัน แล้วก็ auxiliary input นะครับ ขาวแดงมา2ชุดเลือกได้ครับเป็น
ครับผมนะฮะ
เลือกที่ตัวรีโมทได้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ภาคขยายพี่ช้างเป็นแบบ bi-amp
ครับ คัดดีนะ
bisexual class D
ครับผม
ก็คือภาคขยายของตัว เสียงแหลม tweeter ฮะอยู่ที่ข้างละ15 วัตต์
15 วัตต์
นะครับซ้ายขวาแล้วก็วูฟเฟอร์อยู่ที่ข้าง 18 วัตต์
18 วัตต์
รวม total ก็คือ 66 วัตต์ RMS นะครับ
เป็นลำโพงแบบ2ทาง
สองทางแล้วก็เป็นแบบลำสายลำโพงฮะ
ครับผม ฮะ
เป็นแบบ bi-wire bi-wire ก็คือวูฟเฟอร์ก็ต่อ
ครับผม
woofer tweeter ก็ต่อ tweeter นะครับ เห็นว่าสี่เส้นนะฮะผมเสียบเลย
นะครับ ครับผมแบบไตวายใช่ไหม
bi-wire bi
อ๋อนึกว่าไตวายฮะตัว
ฮะ bi ใบไม้ใบสองใบ
อ๋อนึกว่าถ้าไตวายจะส่งเข้าไปฟอกไตซะหน่อย
ฮะ อ๋อแบบไตวายฮะโอ้โหสับใหม่เลยเนี่ย ฮะเสียงเครื่องเสียงอึ้งเลยฮะ
นะฮะครับผม
ฝั่งซ้าย
นะฮะ
นะฮะ
นี่ฮะนี่น่าจะเป็นตัวรับนะ
ก็ ครับผม
ครับผม
ก็เสียบเลยฮะหันตูดมาแล้วก็
นี่ครับ
จ่อให้ตรงนะครับก็กดให้มิด
จ่อเข้าไปเสียบกดให้มิดนะฮะ
ฮะแค่นี้เองฮะ
เอาให้ชิดนะฮะ
ครับผมนะ
ครับผมที่
ด้านหน้าก็เหมือนกันฮะซ้ายขวา
โอเคเนี่ยฮะเปิดออกมาแล้วนี่ครับ
showcase นะฮะ
showcase ให้ดูนะฮะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าเป็นลำโพงคู่ที่สวยงามนะครับดีไซน์เรียบง่ายแต่ว่าดูกระทัดรัดสวยงามดีมากนะครับ
ฮะ ครับ ที่สำคัญพี่ช้าง
อะไรฮะ
ยี่ห้อนี้ไม่งกสายอะ
ครับผม
แถมตัวนี้มาเลยครับ อันนี้คือแบบ PC input นะฮะแล้วก็ auxiliary input
ลืมบอกไปตัวนี้ไม่มี
ฮะ
auxiliary เป็นแบบ 3.5 ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะเป็นแบบ RCA ขาวแดง
นะฮะ ครับผมนะฮะแต่ว่าแถม
ง่ายๆนะครับ
RCA แถมมาให้แน่นอน
นะครับ
นี่ฮะ
สองเส้นเลย
2เส้นเลยนะครับ
นะครับ โอเคผมปิดหรือเปิดดี
เปิดเลยก็ได้ครับ
นะครับ นะ
ครับผม
ฮะ
อันนี้เหลืออะไรฮะที่เป็นในเรื่องของสเปคที่ยังไม่พูดให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง
เรือสายฮะยาว3 เมตรนะ
นี่ฮะคือสายนะครับที่เชื่อมต่อระห่ว่างลำโพงซ้ายขวาเนี่ย
ซ้ายขวาหางกันได้ 3 เมตรฮะ
ห่างกันได้3 เมตรนะครับนะฮะ
นะครับ แล้วก็มีบางท่านนะฮะอาจจะสงสัย dimension พี่ช้าง
อ่ะ
dimension นะครับ
dimension
ตัวนี้กว้าง 15.4 เซน
15.4 เซนครับ
นะครับสูง 25.4 นะครับแกนกลางทั้งหมด 25.4 นะครับแล้วก็ลึก
25.4 ลึก
21.4 ฮะหน้าถึงหลัง นะครับ
ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กระทัดรัด
ใช่หนักตัวหนึ่ง 3.3 กิโล
โอเคไม่หนักมากนะฮะครับผม
3 กิโลกว่าฮะแต่ละตัวรวมกัน 6.6 กิโล
โอเคเบากว่าเมียพีเตอร์เฮ้ย
ฮะอะไรนะ มันจะเบาเกินไปเปล่าฮะ6กิโลเนี่ย
นะฮะ
โอเค ทีนี้ครับ
ครับ
ฟัง ฮะ
ฟังเลยดิ
ฟังเลยดิ
นะ
ฮะ
ลำโพงก็ต้องฟังไม่ใช่ดูอย่างเดียวต้องฟังด้วยนะฮะ
ฮะซื้อลำโพงมาฟังฮะ
ใช่ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวฮะขั้นตอนการเปิด
ก็ ครับ
power อ่ะนิดนึงคือเปิดปุ๊บไฟสัญญาณอยู่ตรงไหนนะพีเตอร์หัน
ด้านข้าง
เปิดนะฮะเปิดปุ๊บ
เปิดนะฮะ แป๊บ เข้าไหมฮะ
นี่ฮะมาแล้ว
อันนี้ก็คือเตรียม pair บลูทูธนะฮะเป็นสีเขียวนิ่งนะฮะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวผมก็
ถ้า pair ได้แล้วนี่อาการจะเป็นยังไงฮะ
เป็นสีน้ำเงินฮะ
ลองดูนะฮะ
แป๊บหนึ่งครับผมค้นหาก่อนครับผม
เพราะโหมดเนี่ยเป็นโหมดของบลูทูธ
ครับผม
นะครับเสียบปุ๊บบลูทูธทำงานเลย
ครับ
ไม่ต้องกดปุ่ม pair นะครับ
ฮะ
พูดง่ายๆการเชื่อมต่อนี่อยู่ที่ฝั่งของสมาร์ทโฟนอย่างเดียว
แบบสักครู่นะครับผมหาก่อน มันจะขึ้นว่า R1700BT นะฮะนี่ฮะ
นะครับเนี่ยฮะ
นี่ครับ Edifier เห็นไหมพี่ช้าง
เนี่ยฮะ
คนนี้เข้าไปฮะ
กดค้นหาที่สมาร์ทโฟนแล้วก็ Connect
ครับผม สักครู่ฮะ
ได้แล้วฮะ
connect แล้วจะเป็นสี
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ
น้ำเงินฮะ
สีน้ำเงินนะฮะเนี่ยฮะอ่ะโอเคแสดงว่ามันผ่านการทำโซเดียมมาคอมเรียบร้อยเป็นของกันและกันแล้ว
ครับ ฮะ ฮะใช่ฮะ
นะฮะครับผมอ่ะมาฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่า บุคลิกเสียงของตัว Edifier R1700BT จะเป็นยังไง <laughs> ผมเป็นโควานพี่เลอฟังเพลงนี้
เข้ามานะฮะ แป๊บนะผม ฟังที่แฟลตนะฮะแบบแฟลต
ฮะฟังแนวแฟลตนะฮะ โอ้โหพลังเสียงฮะ โอ้โห โอ้โห
ระยิบระยับระยิบระยับ
แม่เสียงนี่แบบฟรุ้งฟริ้งหนักแน่นนะฮะโอ้โหเต็มเลยฮะเต็มเต็มเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยฮะแนวเสียงเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ ซิลโดมทวิตเตอร์ตัวนี้ผมว่าให้เสียงริบระยับเลยครับพี่ช้าง
ครับผม
ฮะ
นะฮะยังกาเพชรพลอยที่ประดับอยู่บนเสื้อ ลิเกเลยนะ กรุงกลิ้งฟุ้งฟิงระยิบระยับ
<laughs> ใช่ฮะเสียงริบระยับมากเลยฮะใช้ได้เลย
โอ้โห นะฮะคือต้องบอกว่าแม่
ฮะตัวเล็ก
สุดๆเลยนะฮะ
ครับแล้วก็
สำหรับลำโพงคู่
ไซส์มันกำลังน่ารักพี่ช้าง
ใช่
ยิ่งถ้าปิดหน้ากากช้างขออนุญาตนะ
อ่ะครับผม
ผมชอบแบบ อะไรแบบแอบๆอะไรเงี้ย
ฮะอะไรที่ลักลอบเนี่ยนะครับผมที่ผิดธรรมเนียมประเพณีเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ ฮะแค่ปิดหน้ากากเนี่ยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหแค่ปิดหน้ากากลำโพงเนี่ย้โอ้ไปกันใหญ่ละ
นะ โอ นะมันสอเห็นถึงนิสัยเลยครับ
ฮะพอกันเลยฮะทั้งคู่เลยฮะ ฮะเป็นไง
โอ้ผมสนุกอ่ะ โอเคมีอีกแนวไหมนะวันนี้ผมต้องบอกว่ามีแต่เพลงบรรเลงนะฮะ
ผมว่า ฮะ
ต้องบอกก่อนเพราะว่าเหตุผลที่เราไม่เอาเพลงที่มีเนื้อร้องเพราะว่ามันชอบผิดลิขสิทธิ์ทาง YouTube อะฮะ
ครับหรือว่า
อาจจะเป็นจะต้องนำเสนอเฉพาะที่เป็นแบบดนตรีอย่างเดียว
ใช่ แต่ถ้าท่านใดมีจิตใจเมตตาฮะมีเพลงที่แต่งเองร้องเองเอามา
ฮะ ส่งมาฮะเดี๋ยวจะโปรโมทให้นะครับ
ให้หน่อยฮะ ครับผม
จริงๆผมมีเพลงแต่งตัวเองนะพี่เตอร์
ฮะ ฮะ
แต่กลัวนักร้องปัจจุบันอายผมก็เลยไม่อยากทำ
อ๋อฮะ สักแนวครับพี่ช้าง
โอเค อ่ะมาฟังกันนะตัวนี้ จังหวะแน่นขึ้นนะครับพี่เตอร์ โอ้โห เป็นไงพี่เตอร์
ลำโพงคู่ตู้ไม้แท้เป็นไงฮะ
โอ้โห ลำโพงคู่ตู้ไม้แท้นะฮะ ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ
ครับ
สำหรับลำโพงคู่ของ Edifier นะครับ
ใช่ R1700BT
เนี่ยฮะ แล้วถ้าได้ฟังราคานะฮะผมจะบอกว่า
ใช่ฮะ
คุณจะไม่เขาเรียกไม่ต้องคิดมากเลยฮะกับราคาที่เราจะบอกไป
ครับผม
นะเท่าไหร่พี่เตอร์
4,990 บาท ฮะ
<laughs> เท่าไหร่นะอีกทีนี่
4,990 บาทฮะ
โอ้โห โกหก มันต้องแพงกว่านั้น เอาจริงๆ
งั้น ครับก็เท่านั้นแหละ
<laughs> ฮะ 4,990 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดฮะ
ครับ ใช่ฮะคุณภาพ
มันจะถูกไปไหนครับ
Edifier นะฮะเปิดราคานี้มาที่แรกก็คือทาง บริษัทผู้นำเข้า
ครับ
ฮะให้มาเทสก่อนว่าพี่ผมขอราคาหน่อยครับพี่ ให้ราคาไปเลย
ฮะ
ฮะนี่ราคา ขายครับพี่
ราคาขายนะครับ
ผิดรุ่นหรือเปล่าพี่อะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเลยลองฟังกันแล้วนะฮะ
ใช่ครับต้องบอกว่า
ว่า พี่ให้ไปแหละว่างั้นโอ้โหฮะน่าสนใจมากครับพี่ช้าง
เนี่ยฮะ ผมบอกเลยฮะว่าคอลำโพงคู่เนี่ยฮะ
ใช่ฮะ
ต้องเลือกตัวนี้เลยฮะรับรอง1ราคาไม่แพง
ใช่
ราคาไม่แรงเลยนะครับกับคุณภาพที่เขาให้มา
ใช่แล้วก็รูปร่างนะพี่ช้างแล้วก็การใช้งานการ
ฮะ
set up เนี่ยแป๊บเดียวนะผม set up กี่เนี้ยไม่ถึง5 นาที
ง่ายครับแล้วที่สำคัญเป็นตู้ไม้นะครับไม่ใช่พลาสติกนะฮะ
ง่ายฮะ ใช่ฮะ
เนี่ยฮะ ต้องบอกว่า ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ
ใช่ฮะ
นะฮะ
เป็นไม้ MDF อย่างดี
ใช่นะครับ
นะครับ อย่างหนาด้วยนะฮะ
นะฮะ
หนักหนักพอสมควรฮะ
ครับต้องบอกว่าเสียงนี้เนื้อเนื้อเน้นเน้นแน่นแน่นหนุบ
ใช่ครับเบสกระชับแน่นเหมือนกันนะฮะลำโพงไม่สั่นนะฮะ
ฮะ หนุบ ใช่หนุบหนุบหนับหนับยึกยึกยักยักคึกคักคึกคักเวลาลงเล่น
ก็แน่นอนฮะ
<laughs> ครับผม
สำหรับ คอหนังคอเพลงคอเกม
ครับ
นะฮะเพราะว่าเชื่อมต่อ PC ได้เล่นเกมมันๆฮะเกมฮะ
เล่นเกมฮะไม่ใช่เกม ลิ้นพันแล้วฮะ
ฮะ ฮะ สงสัยคอแห้งกันพี่ช้าง
<laughs> ก็วันนี้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็สั่งซื้อมาได้นะครับนะที่
สโตร์ลำโพงออนไลน์ฮะ
store ลำโพงออนไลน์.com นะครับ
www.appaccthai.com นะครับเข้าไป search ไปซื้อหากันได้นะครับหรือว่าสงสัยประการใดก็โทรมาหาเราสองคนได้
ครับผมนะฮะ ครับผม หรืออยากจะเข้ามาฟังเชิญนะฮะแวะเข้ามาได้นะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมการรีวิวลำโพง Edifier R1700BT ของเรานะครับ
ครับ ครับผมโอกาสหน้าก็เจอกันอีกกับสินค้าใหม่ๆของเราเช่นเคยครับผม
โอเควันนี้ ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ